สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้เลย ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลา เปิดดูตอนไหนก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวมนะคะ พลังงานและคำทำนาย ก็มีทั้งตรงและไม่ตรงให้ดูเป็นความบันเทิงค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิป กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อน ว่าเป็นยังไงกันบ้าง พลังงานของคุณคือคนที่ยังยึดมั่นในความรักนะคะ ยังไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ยังอยากมีเขาเป็นคนที่คุณรักเหมือนเดิมนะคะ ที่ผ่านมาคุณก็ทุ่มเทช่วยเหลือเขามาด้วยใจจริงนะคะ คุณเป็นคนใจดี เอื้อเฟื้อใจกว้างนะคะ อะไรที่คุณช่วยได้คุณทำ คุณเป็นคนที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนเก่งนะคะ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวคุณเอง สามารถที่จะดูแลคนในครอบครัวของคุณได้นะคะ พลังงานของคุณเป็นเจ้าของกิจการได้ เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำได้นะคะ หรือเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้ คุณอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วก็ได้เหมือนกัน ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจริงจังนะคะ แล้วก็ชัดเจนกับเขา คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ รู้สึกอย่างไรก็จะแสดงออกไปเช่นนั้น ไม่ใช่คนที่มีความซับซ้อนใดๆ ตอนนี้คุณกำลังรอคอยการติดต่อจากทางฝั่งของเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ทางไกลได้ เป็นความรักจากโซเชียลได้กับคนต่างชาติได้ หรือเป็นความรักที่กำลังรอคอยการติดต่อกลับมาจากทางฝั่งของเขานั่นเองนะคะ นี่ก็คือพลังงานทางฝั่งของคุณ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะคะ เพราะว่าใช้ไพ่น้อย มาต่อที่พลังงานทางฝั่งของเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่มีบุคลิกร่าเริงแจ่มใส หรือว่าเป็นคนที่ชอบโชว์ ชอบเปิดเผย หรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วชอบโพสต์ก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนรู้เรื่องของตัวเองได้เหมือนกัน เป็นคนเล่นโซเชียลเก่งได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ในตอนนี้ตัวเขาเป็นฝ่ายที่ถอยห่างจากคุณไปนะคะ เนื่องจากเหมือนกับเขาไปมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามา ซึ่งความสัมพันธ์นั้นเรียกได้ว่าเขาอาจจะเหมือนกับมีผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของเขาอาจจะเป็น เอ่อ สายเปย์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทุ่มในเรื่องของการเงินมาช่วยเขาในเรื่องเงินก็ได้นะคะ ซึ่งมันทำให้เขานั้นได้ค่อยๆตีตัวออกห่างจากคุณไป แล้วก็ไปคบกับทางฝ่ายนั้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือพลังงานทางฝั่งของเขา ทีนี้มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ พอตีตัวออกห่างเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ตอนแรกเขาก็รู้สึกว่าเขามั่นใจอะค่ะว่าเขาจะสามารถที่จะจะอยู่ได้ จะไปหา ฝั่งอื่นนะคะฝั่งฝั่งตรงข้ามที่มาใหม่ที่ว่าเป็นสายเปย์นะคะหรือคนที่เป็นผลประโยชน์กับเขาอะค่ะ เขาก็อยู่ได้ดีนะคะกำลังมีความสุข แล้วก็ต้องการที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มต้นให้ความชัดเจนกับอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะคะเพราะว่าตอนที่เขาออกจากคุณน่ะเขาก็ไม่ได้สำนึกอะไรหรอกค่ะก็รู้สึกดีด้วยซ้ำที่ออกจากคุณมาได้นะความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังซับซ้อนอยู่ต่อให้เขาไปคบหากับคนใหม่ๆมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะเขาจะเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของเขาแต่จะไม่เปิดเผยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะต่อให้เปย์เขาต่อให้ช่วยเหลือเขาเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยอยู่ดีนะคะช่วงที่เขาออกมาจากคุณเขาก็ไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นั่นแหละค่ะแต่เป็นการเริ่มที่ยังปกปิดอยู่นะคะเหมือนกับยังต้องศึกษากันให้แน่ใจก่อนนั่นเองนะคะหรือเขาอาจจะมีความ รู้สึกว่าถ้ายังไม่ชัวร์ก็ยังไม่อยากที่จะเปิดตัวก็ได้นะคะ ซึ่งเรียกว่าไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรในตอนที่ออกไปจากคุณนั่นเองนะคะ ฟังดูแล้วไม่ค่อยดีเลยนะคะเนี่ยอ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าคุณมอง การกระทำของเขาเป็นยังไงความรู้สึกของคุณมุมมองที่คุณมีกับเขาเป็นยังไงบ้างคุณก็เจ็บปวดเสียใจอะค่ะกับการที่เขานั้นได้ทำเช่นนี้กับคุณนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่ได้ซื่อสัตย์นะคะแต่คุณก็เข้าใจดีคุณปล่อยวางคุณปลงนะคะถอยออกมาได้คุณก็อยู่ได้อะค่ะนะคะใจจริงก็อาจจะรอคำตอบจากเขาอยู่ต้องการที่จะมีโอกาสได้เคลียร์ใจได้พูดคุยกันนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับบางทีสิ่งที่คุณรู้มาก็อาจจะเป็นการแอบส่องแอบมองจากเขาหรือบางทีคุณถามเขาแล้วเขาก็อาจจะโกหกคุณไม่พูดความจริงอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือมุมมองที่คุณมีกับเขานะคะคุณรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของเขาแล้วคุณรู้สึกว่ายังไม่สามารถที่จะเชื่อใจในคำพูดของเขาได้นะบางทีถามไปก็ไม่ได้บอกอะไรให้เรารู้สึกว่าชัดเจนหรือว่าพิสูจน์ได้นั่นเองดังนั้นคุณก็เลยถอยออกมาดีกว่าก็ปล่อยวางอะค่ะเจ็บแต่ว่าก็อยู่ได้นะคะนี่ก็คือมุมมองของคุณ ทีนี้อยากให้ไพ่แนะนำดีกว่านะคะว่า ไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้ที่สื่อสารเนี่ยอาจจะหมายถึงสื่อสารกับพลังภายในของคุณให้ได้สื่อให้คุณได้รู้นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณอยู่กับตัวเองนะคะกลับมาดูแลตัวเองพักผ่อนนอนให้เยอะๆนะคะอะไรที่คุณสามารถทำให้ตัวเองรู้สึกดีได้คุณไปนะคะไปเที่ยวพักลางานได้หรือว่าให้ดูแลตัวเองเยอะๆค่ะจะได้มีแรงขึ้นมาสามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเขายังปิดบังไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนนะคะคุณก็เดินตามเส้นทางของคุณเลยอะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะคุณทำไปเลยนะคะเพราะว่า ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีความมั่นคงแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต จะมีการเงินการทองที่ดี มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสได้เงินก้อนโต แล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตก็คือจะเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากเสียใจนะคะ ให้กลับมาโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง กลับมาโฟกัสในตัวเองนะคะ อะไรที่จะทำให้คุณนั้นมีความมั่นคงได้ มีชีวิตที่ดีได้ก็ไปโฟกัสตรงนั้นนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะแนะนำกับคุณนะคะ แล้วก็ในที่สุดคุณจะมีความสุขสมหวังค่ะ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ว่าคนคนนี้อาจจะกลับมา reunion กับคุณ หรือถ้าเกิดคุณไม่ต้องการเขาแล้ว คุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่ดี แล้วทำให้คุณมีความสุขในที่สุดนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ